สวัสดีครับผมพบกับผมครับเซลนั่นรถบรรทุกอีซูซุบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้นะครับเซลนั่นนะครับ มีโอกาสนะครับพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับคือนะครับรถบรรทุกสิบล้อ เอฟ เอ็กซ์ แซด ของเฮาขั้นแรกเลยก็ว่าได้นะครับยูโรห้าใหม่ล่าสุดนะครับที่เขามาเช็คระยะเนาะเซลนั่นกับสิพามาเบิ่งนะครับผม หลักๆนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างเนาะที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับแต่เซลนั่นก็สิมาเว้าถึงมื้อนี้สัก สองสาม คลิปละกันนะครับอันแรกนะครับเซลนั่นสิมาเว้าถึงระบบเบรกนะครับระบบเบรกของ เอฟ เอ็กซ์ แซด ยูโรห้าใหม่ล่าสุดของเฮานะครับผมอ่ะนะครับยูโรห้าอ่ะเดี๋ยวพี่น้องสิสังเกตบ่ฮู้เนาะก็คือสังเกตตัวนี้ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ยูโร ห้า Max นะครับผมซึ่งยูโรสามก่อนหน้านี้ก็สิเขียน เอฟ เอ็กซ์ แซด ก็คือสิบอกแรงม้าไปเลยว่าสามร้อยหกสิบนะครับซึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นสามร้อยสี่สิบเก้าแรงม้านั่นเองนะครับผมอ่ะนะฮะมื้อนี้อาจสิเกะกะนิดนึงนะครับก็คือเซลนั่นพามาเบิง โรงซ่อมสดๆกันเลยนะครับช่างกำลัง เช็คระยะให้ลูกค้าอยู่นะครับผมมื้อนี้เนาะก็อันดับแรกนะครับเซลนั่นสิเว้าถึงระบบเบรกเนาะก็คือเป็นเบรกแบบ เบรกแห้งนะครับหรือว่า full air brake นะครับหรือว่าลมล้วนนั่นเองนะครับซึ่งถือแล้วว่าเป็นระบบเบรกที่ดีที่สุดแล้วนะครับของวงการรถบรรทุกก็ว่าได้เนาะก็คือสิบ่มีน้ำมันเบรกในระบบเลยนะครับผมประมาณนั้นฉะนั้น การใช้งานแบบใดวิธีดูแลรักษาแบบใดนะครับเซลนั่นก็สิมาเว้า เบื้องต้นให้ พี่น้องได้รับทราบอีกทีนึงเนาะนะครับ หลักๆนะครับถังครับอันดับแรกเลยนะครับ อีซูนะครับให้ของดีแน่นอนนะครับคือเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนั่นเองนะครับข้อดีก็คือหนึ่งเบา นะครับน้ำหนักเบาสองนะครับลดโอกาสการเกิดสนิมนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นถังเหล็กแน่นอนครับผมความชื้นแน่หรือน้ำอาจจะมีถังในถังนิดนึงนะครับก็โอกาสที่เกิดสนิมก็มีนะฉะนั้นถ้าเป็นถังอลูมิเนียมอัลลอยก็จะยืดอายุยืดอายุของถังให้ลูกค้าใช้งานได้ยาวนานคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะหลักๆนะครับผมระบบเบรกก็ที่ อยู่พื้นฐานของยูโรสาม เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับก็คือนะครับสิมีอยู่ห้าถังนะครับทั้งหมดนะครับ ห้าถังคือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสังเกตนะครับเมื่อกล้องก็สิบ่เห็นห้านะครับบ่แม่นว่าให้ลูกค้าบ่ครบครับอยู่ด้านล่างครับผมถังที่ห้าเนาะนะครับตากล้องซูมไม่เห็นนะคือว่างไว้ตำแหน่งนั้นนะครับ ว่างไว้ตำแหน่งนั้นเพื่อเหมาะสม ของการใช้งานหรือว่าวิศวะเพื่อนออกแบบมานั่นเองนะครับผม หลักๆนะครับ แต่ละถังก็สิแยกการทำงานออกไปฉะนั้นลูกค้ามั่นใจอย่างแน่นอนว่ารถที่บรรทุกหนักๆบ่ว่าสิขึ้นเขาลงเขานะครับ อีซู เอฟ เอ็กซ์ แซด ของเฮา ระบบเบรก เยี่ยมแน่นอนครับผมเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนเพราะว่าแยกถังอย่างชัดเจนนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับ ถังสีน้ำเงินนะครับก็สิเป็นระบบล่มหลักนะครับระบบล่มหลักนะครับอ่าสีแดงนะครับสีแดงอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับถังสีแดงก็สิเป็นระบบอ่าล่มอ่าระบบเบรกของล้อหน้านั่นเองครับสีแดงอ่าสีเขียวครับอ่าสีเขียวกล่องซูมานะครับก็สิเป็นระบบล่มของล้อหลังนะครับสีส้มนะครับสีส้มอ่าสีส้มก็อ่าสิเป็น เบรกมือนะครับเบรกมือซึ่ง สามหกศูนย์รุ่นนี้ก็คือสีกระทำที่สี่ล้อหลังนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ถังสุดท้ายถังที่ห้าก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเช่นว่ายิ่ง พี ที โอ นะครับอย่างเช่นว่า ยิ่งเข่าเกียร์นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับการใช้งานก็คือเหมือนเดิมนะครับสะดวกสบายปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับเซียนั่นก็ฝากไว้นำละกันเดี๋ยวเซียนั่นที่มีคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ